เอาเรื่องตะเกียบนี้ไม่ได้ว่าทำวินเทจนะ วินเทจจริง ผัดไทยป้าเชงเตาถ่านโบราณ ช่วยดูชื่อร้านป้าด้วย ผัดไทยโบราณป้าเซ็ง
เซ็งเนี่ย ที่เซ็ง เชงเหรออ๋อโทษทีโทษที
ป้าเชง ผัดไทยโบราณ อ๋อ ผัดไทยโบราณเตาถ่าน ป้าบอกว่าป้าขายอยู่เนี้ยมา40 ปีแล้ว ดูยังไงว่าโบราณขนาดไหนตะเกียบนี่ไม่ได้ว่าทำวินเทจนะ วินเทจจริง
ไม่ตั้งแต่เปิดร้าน
ตั้งแต่เปิดร้านมา40 ปี น่ากินมากนะบอกเลย เป็นผัดไทยที่ไม่ต้องพึ่งกุ้ง ดูจากลีลาการผัดของป้าแล้วเนี่ย เรียกว่าสุดยอด อีกอันนึงเป็นไม้เด็ดกากหมู
ป้าบอกว่าวัดดวงนะจ๊ะไม่ใช่ว่าจะมีให้กินทุกวันวันนี้บุญของดิฉันขอชิมก่อนแล้วกัน หอม
บอกเลยนะว่ากินเนี่ยไม่ต้องปรุงเลย กินรสมือป้าได้เลยป้าเชงปรุงมาดีมากแล้วเส้นมีให้เลือก2เส้นเส้นเล็กกับเส้นวุ้นเส้น ผัดไทยโบราณเนี่ยเขาจะไม่มีแบบกุ้งหมึก อะไรเงี้ยป้าบอกว่าโบราณจริงอ่ะมีแค่
ไชโป๊เต้าหู้และไข่ป้าเนี่ยใช้ไข่เป็ดเพราะว่าอันนี้แอบสืบมาแอบยืนคุยกับป้าเมื่อกี้ป้าบอกว่าไข่เป็ดเนี่ยมันจะข้นกว่าได้น้ำได้เนื้อกว่าขอบคุณค่ะ
สปอนเซอร์ด้วยโค้กไม่ใช่ร้อนมากปกติแล้ว padthai อ่ะถ้าเราตั้งไว้สักพักหนึ่งมันจะแบบก้อนๆหน่อยป้าเชงมีเทคนิคผัดยังไงไม่รู้ไม่ติดนะจ๊ะนี่พิสูจน์อีกที เอาเรื่อง เอาเรื่องอยู่นะนี่เอาเรื่องเนี่ยไม่ใช่ว่า padthai นะป้าเชง อย่ากวนตีนป้า ป้าดุแต่ดุแต่ใจดีขออย่างเดียวอย่าชวนคุย กลับมาที่ padthai ก่อน padthai ป้าเนี่ยมันจะมีมะขามเป็นตัวชูโรงผัดมา3รสเลยสิ่งที่ดีอีกอย่างก็คือพอผัดเตาถ่านมันจะมีกลิ่นของแบบ กลิ่นกระทะของเตาถ่านที่อร่อยเมื่อกี้ลืมชิมไฮไลท์ว่ะ
กากหมูกับ padthai ไม่เจ้าพระคุณโอ้ my god ขอชิมไปพร้อมๆกับเส้นนะเส้นไข่กากหมู
พอมีกากหมูเข้ามาปั๊บเนี่ยเพิ่มเลยเพิ่มมิติในการกินเพิ่ม texture เคี้ยวสนุกมากขึ้น จะบอกว่า padthai ป้าถูกมากธรรมดา30พิเศษ40บาทที่เรากินอยู่เนี่ยธรรมดานะจ๊ะ30บาทเยอะมากมีขนมเบื้องยวนให้กินด้วยใครมาบ้านโป่งนะร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ต้องมากิน padthai ป้าเชงเตาถ่านโบราณแวะมากันได้
เดี๋ยวถ้ามันยังไม่หยุดพูดนะเพื่อนจะเคืองละ <laughs> ว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกพูด
เดี๋ยวกิน padthai กันก่อนแล้วเดี๋ยวตามไปร้านต่อไปยังเรายังไม่หมดไป